โอ้โหวันนี้มาเพราะ อ่าสวย
ดูครับช่วยกันเช็ดโต๊ะด้วยลูกๆ
วันนี้มาในหัวสีน้ำเงินครับนี่
โอ้โห
บอกแล้วทุกคณะในหัวสวยๆทั้งนั้น
เสียงกองกึ่งกล้องมาแล้ววันนี้น้ำเงินมา
อ่า เออ
เอาแล้วว่า
เฮงเฮงรวยรวยครับ นี่
ทีมงานศิษย์เอกหลวงปู่ทับครับวันนี้มา ทำเองเล่นเองนักเลงพอครับ วันนี้อาจารย์มาร์คมาเองครับนี่ผู้เขียนหัวให้ผมนะคนนี้ไม่ธรรมดา
อ้าวเราช่วยครับ
เขียนทีเดียวกูดังทั้งประเทศ
อ่า อาสิงหราชส่งไปแล้วสามคนสี่คนครับดูโต๊ะหน่อย เราพี่น้องกันครับช่วยกัน
ติดตามการไลฟ์สดครับ รักเสียงกองรักสิงโต
อ่าเลี้ยวเกี่ยวยังอยู่กับเราเปล่า
อ่ายังอยู่ครับเจ้าเหมียว โอ้โห
ขอบคุณครับทีมงานฝันใจมหาชน คุณปุ้ยเจลตี ขอบคุณพี่โปรดครับ
ช่วยกันช่วยกัน ไอ้ ขอบคุณพี่โปรดนะวันนี้กับคุณปุ้ยเจียวตีในประสานจับมือกันจัดยิ่งใหญ่ ทุกวันทุกวันนี่แหมบอกได้เลย
นี่ขนาดวันแรกนะเนี่ย
อ่า
ยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้
พรุ่งนี้ระดับแชมป์ชนแชมป์โอ้โห
พรุ่งนี้ต้อง
นะ
ใครไม่มาแล้วจะเสียใจ
พรุ่งนี้ต้องมีแน่เลย
อ่า
อาแชมป์แดงนี่ ลูกชัยมงคลพรุ่งนี้
อ่าสิงโตทองลาง
ลูก ลูกโตบุญมี
อ้าวโห
เอาแล้วครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานศิษย์เอกหลวงปู่ทับ
ครับ
เขาบอกไม่ธรรมดานะ
นี่
ตัวโดนเขาที่ผ่านสังเวียนมาทั้งในทั้งเทศ
วันนี้สวยงามด้วยหัว
บอกเตี้ยๆแค่นี้บ่ยัน
นี่
ธรรมดาที่เขาโดดสิบ
โดดสูงกว่านี้
สิบห้าเมตรนะ
โอ้โห
เอาเขาเป็นตัวหมุนติ้วติ้วแม่
อ่า
วันนี้มาอยู่ตรงนี้เขาบอกสบายสบาย
เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
โอ้โห ขึ้นมาแล้ว ขอบคุณนะครับ ค่อยๆครับ ผู้นี้ไม่ธรรมดานะบอกจะก่อนต้องคอยติดตามประสบการณ์สอนตัวมัน ช้าๆตามได้นะตามได้
เอ
นี่ครับ แม่
ไม่ต้องรีบครับ
เขาบอกว่ามีพร้อมอยู่แล้วคณะนี้ประสบการณ์เก่งๆดีๆเฮงๆปังๆครับ
สุดยอด
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโอ้โห
ไอ้ เป็นยังไง
ตัว
เอา พี่พี่น้องเราช่วยตามดูด้วยครับ
แม่ มันยังไงมันยังไงเออโอ้ย
โอ้โห เป็นไง
แม่ ตบมือ
ตบมือ
มันมีหมุนด้วยเว้ย
เฮ้ย
แม่พี่โปรดบอกแม่ไม่ธรรมดาเว้ยแม่งหมุนทุกคณะเลย
ผมบอกแล้วแต่ละคณะนี่ ลีลาสุดยอด
เออขอบคุณทุกๆร้านค้าเราพยายามให้สิงโตอยู่เป็นเพื่อนท่าน
ครับ
แต่ท่านจะได้ไม่เหงาครับ นี่ครับพวกเราก็มาร่วมกัน นี่ทีมงานพี่โปรดก็ดีทีมงานคุณปุ้ยเจียวตีก็ดีนะมีทุกวันทุกวันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ตลอด
ครับ
แหม เสียงกองตึกก้องรังกังวานนี่นะ
เสียงชัดเร้าใจ
อ่า
เออ อ่าช่วยกันครับเราช่วยกันเช็ด
โอ้โห
ใครมีผ้าตีขึ้นไปเช็ดเลย
วันนี้กองสามใบที่ผ่านหมดเลยนะ
สุดยอดครับผม
อ่านี่ละจ้ะโอ้โหขอบพระคุณ อ๋อรถเก๋งนะครับกอไก่คอควาย แปดศูนย์สองสองเพชรบุรีช่วยขยับหน่อย และกระบะทอพุทธเท่าฟอฟันสามศูนย์เจ็ดสี่กทมช่วยขยับด้วย อ่า นี่ครับแปดศูนย์สองสองเพชรบุรีสามศูนย์เจ็ดสี่กทมช่วยขยับรถหน่อยน่าจะจอดในอู่นะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้รถมันเข้าออก นี่ครับขออภัยด้วย
กราบขอบพระคุณครับ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันครับ
ครับผม ชมสิงโตศิษย์เอกหลวงปู่ทับแม่วันนี้โอ้โห
โอ้โห ไอ้นี่ไอ้นี่มันกินอะไรแล้วฟันมันเข้าไป
หวานเต็มปากเอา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  แม่งเด็กใจไอ้ด้วยเฮ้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 ยเอา
เอา
มึงทำกูตกใจหมดเลยเนี่ย เออ อ่ะ โอ้โห ขอบคุณครับเจียวตีเช็ดโต๊ะให้ เอาช่วยกันช่วยกัน พี่น้องกันทั้งนั้นครับอกเขาอกเรานะ ทุกคณะครับมาด้วยใจครับมาด้วยมาอ้าวโอ้ย เอ้ยดูมันทำดูวะ
นี่เป็นยังไง
ขอบคุณครับเสียงตบมือใครตบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเอาเร็วตบเร็ว
เอาแล้วครับรวยรวย
โอ้โหดีนะจ๊ะ บางคนบอกแหมกูมาดูสิงโตมึงให้กูตกทั้งวัน
เนี่ยเจอคุณเงาะ
อ่ะ
ผมเห็นภาพแบบนี้นะผม
อ่าได้ครับสวยงาม
เราพี่น้องกัน
อ่ะ น่าเห็นภาพสวยๆครับ
ภาพสวยๆครับใจเย็นๆครับ
ไอ้ยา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 
เออคอปเตอร์เดือดไอ
โอ้ ยแม่งเอาอยู่เว้ย
ไอ
โอ้ยไม่ธรรมดา
เออ เนี่ยเป็น
นี่แหละครับก็บอกแล้ว
เป็นภาพสวยๆครับเราพี่น้องกันครับ
ศิลปินครับเขาบอกว่าแต่ละคณะนั้นเดินทางมาช่วยกันแต่ละวัดนะ
ครับ
ช่วงนี้แต่ละวัดแต่ละวัดก็งานเยอะนี่ครับศิลปินโฆษกก็เดินสายกันตลอด
ครับผม
นี่ครับบางทีก็เสียงแอดจะแหบแห้งไปบ้าง
ครับ
นี่ครับเราก็ช่วยกัน แต่วัดน้อยของเราครับขอบคุณทางด้านดอกเหมย
โอ้โหสุดยอดมาแล้ว
นี่ครับพี่โปรด <laughs> บอกรักพี่โปรดใช่ยัง
พี่โปรด
<laughs> แม่ค้าแม่ขายใจดีอยู่แล้ว
พี่โปรดจัดให้
อ่า บอกแล้วใจมันไม่มาไอ้ย่าเฮ้ย โอ้โห ตักรา
สวยงาม
โอ้โห
สวยงามครับ
นี่นะเว้ย แม่จะเป็นมือกลองคนแรกที่ตีไปยิ้มไป
ฮะ
เออนี่แหละ
เขามีความสุขกับการตีกลอง
เสียดายมีเมียแล้ว
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
โอ้โห
ช่วงนี้ลูกกำลังน่ารัก
มีมีอีกก็ได้
โอ้ ช่วงนี้ไม่มีเวลาเขียนหัวถึงสว่างทุกวันเลย โอ้ไม่ได้เลย
เออรูปหล่อด้วยนะ
แน่นี่เขียนหัวนี่คิวยาวช่วงนี้
นี่
<laughs> ดูเขียนเองเล่นเองแล้วเว้ยเฮ้ยมา โอ้โห บอกแล้วบอกแล้ว วันนี้ประเดิมเป็นวันแรกโอ้โห ทุกคณะได้เกียรติมาจริงๆเออ
วันแรกยังขนาดนี้
แต่ขนาดนี้เพื่อนคุณนั่งหลับไปแล้ว
ใครอ่ะ
ข้างหลังมึง เบอร์ร้อยเบอร์ร้อย
มันเพีย
ออกเขามาคุมเครื่องเสียง
อ่าหนุ่มน้ำทิพย์
นี่นะ
อ่า
นี่ไม่ธรรมดา มีงานก็เรียกกันไม่ได้จะเป็นพระพยนต์
ได้
อ่าสองวันจัดงานวัดทันที
โอ้โหสุดยอด
ทุ่มทุนทุ่มทุนสร้าง แม่ ไอ้ ไม่จอดอย่างนี้
เอ้ยเป็นไง
แม่ อ่า ใจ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  นี่ฮะ
ใจเกินร้อย
เสียโป๊กเสียโป๊กจัดเต็มครับแม่ดู ไอ้ธรรมดาขอบคุณกระแสไฟจากวัดบุปผาราตรี
ครับผม
อ้าวโห
ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัว ยังแจกกันอยู่
โอ้โห
ใครหิวข้าวไปทานได้ครับ
ครับผม แหม
นี่เกี่ยวติดแล้ว ผมจะพูดเสมอนะครับว่า
โอ้โห
ถึงเสื้อเราจะต่างสี
อ่า
แต่เรามีหัวใจดวงเดียวกันครับ
อ๋อ
หัวใจราชสีห์ครับ
แม่ไม่ธรรมดา นี่ครับกราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
ครับ
นี่ครับตอนนี้มาแล้ว
ใครหิวข้าวทานข้าวได้ครับ
โอ้โห คือก็นึกว่าเฮียเขาเดินมาให้รางวัล อ๋อเฮียเฮียเขาเดินมากินข้าว
ก็หาไม่กินข้าว
กะเพราอร่อยกะเพราอร่อย
โอ้สุดยอด
ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวด้วย
อ่า
นี่ให้ตัดไปเป็นตลอด ขอบคุณครับดูแลทางด้านสิงโตพี่น้องเรา ราชสีห์ได้ ดอกไม้มงคลมาแล้ว
อ่า
ขยับมาขยับมา
ดูหางก่อนเป็นยังไง
เรากำลังอยู่ที่วัดน้อยเฮียหลูจีนะครับ
ครับผม
ท่านที่ชมอยู่ทางบ้านยังไงก็ห้ามพลาดพรุ่งนี้ยิ่งใหญ่ทุกวันทุกวัน
อ่า
กว่าจะถึงวันที่สิบสี่กับขบวนยักษ์ใหญ่
ขบวนแห่ยิ่ง
อ่านี่ครับ เทียนพรรษา
เวลาเก้าโมงเช้าครับ
ครับผม อ้าวโอ้โหดอกเหมยมันมีแสงอะไรวะ
โอ้ มันมีแสงไฟประหลาด
โอ้โห เอ๊ะสงสัยสงสัย
มันคืออะไร
นี่ นี่มองดูสรีระ เฮ้ยโอ้โห โอ้ ไอ้ดูดมึงบอกมันด้วย
ว่า
มันเหยียบไฟระวังไฟดูด เดี๋ยวมึง
ดับแล้วดับแล้ว
อ๋อดับแล้วใช่ไหม
เขากลัวมีพิษแสงไฟอันตราย
เดี๋ยวเปิดเปิ้ลเลยถ้ามาจับมันผีมาหลอก โอ้ย
ไม่เป็นไร ที่
อ๋อ
ที่โบสถ์อยู่ข้างหลัง
ขยับขยับขยับ
อ่า เฮ้ย
เอาละไว้ติดอะไรเข้าไปวะนั่นเฮ้ยเฮ้ยแสงประกายเฮ้ยโอ้โหนั่นติดคอเฮ้ยไป โอ้โหละเล็กละเล็กเอาเอาเอา
มันมีสารเคมีเปล่า
โอ้โห เอา ตบมือแล้วรวย
อ่า
นี่นะทางกำลังชมทีมงานศิษย์เอกหลวงปู่ทับ
ครับ
เป็นคณะที่สามวันนี้
นี่
ลีลาทางด้านการแสดงครับวันนี้ห้าทีมยักษ์ใหญ่
สุดยอดเอ
แม่วันนี้กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับพ่อค้าแม่ขายติดรางวัลให้มากมาย
ครับ อ่าฮะ
นี่วันนี้ช่างภาพเดินจัดไปงานวัดบ้านเราครับ
นี่
ไม่ทำแล้วใครจะทำ ก็ยืมเพียหลอกเขามาใช้หน่อย ไม่เป็นไรครับภาพดีๆครับ เราเป็นผู้นำยืนอยู่แนวหน้า
ครับผม
อ่าเขาบอกยังไงเสีย นะเขาบอกเราต้องช่วยกันวันนี้นี่ เป็นทีมงานทางด้านศิษย์เอกหลวงปู่ทับวัดสุวรรณารามเหมือนกันมา
เอ
โอ้โห ลีลา เอาละแวมึงขึ้นได้แล้วมึงจะลงยังไง อ่า โอ้ย วันนี้ก็เป็นโต๊ะของ คุณเจ้าพ่อเจ้าสีเทีย
ขอบคุณเจ้าของโต๊ะด้วย
อ่าวันนี้
ขอบคุณ
โอ้โห
ผู้เรือสี่
นี่แหละ
นะ ก็ดูแลเรื่องโต๊ะ
ขยับมา
อ่ะเดินหนึ่งรอบครับนะ